วิ่งป่าไปวิ่งไปไม้ดำไม้เต้
สวัสดีครับ ครับคลิปต่อไปด
เนี่ยนี่วิ่งไม้บอลูตีเบอร์เบอร์
อีซูซุร็อกกี้ 195 ครับ
เคยตีทิพตันแต่ว่าแต่มันตีเบอร์นะ
ถ่ายดูทีละคันทีละคันไปเลยครับขึ้นบ่อครับ
ไม่ได้น้อยนะ
ครับคันนี้อีซูซุ195ครับ
แกลงอยู่ในตั้งแต่
มาดูหน่อยเจ้า
ที่จ้าลงในแบบมันไม่ได้อ่านไม่พูดอยู่ตรงนี้ เราก็อ่านจะโป้งก้อง
มาวิ่ง
วิ่งนะตะแกปุ้งนี่เต้ลงเลยคนมาเลยอย่าเดียวเดียว
อย่าโป้งเลยบ่อยตามอยู่อำเภอวิ่งไม่ได้เอาไปกองเลยแล้ว
บอกว่าขึ้นไม่รอดนี่
บ่อยตามบ่ลุงว่า
น้องตั้มมาเหยียบเล่งอยากที่
ลุงว่าวิ่งห้าโป้งเลยว่าวันไม่ได้ได้
ทำไมยางทิพตันนี่เนี่ยวันก่อนเป็นปืนนี่ขึ้นโหนด
ดินนัก
ดินนะแต่ว่า
ดินนัก
ยกน้ำใหญ่ๆขึ้นนะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อจะได้ที่กันนี้ก็ตั้ง
ปั๊มนะวะเป็นเด็กปั๊มมันนะ
ตาม
ว่าเป็นเด็กได้ไม่รู้
เบิ้ล ตามเต้น
ทำได้เรื่อยเนอะ
เพ่งอย่างนี้คือวันนี้ทำได้
มัน
มัน
ไม่รู้เป็นเด็กปั๊มมันติดได้แล้วตอนยับได้มั้งเลยมั้ย
มาเนี่ยลงดำบึ้ง
ทำได้อยู่นี่
โอ้เป็นเด็กได้กันนั่นนะวะ
วันก่อน
แล้วผมใจแกเปลี่ยนใจแล้วแกไม่เปลี่ยน
ไอ้ตัวนู้นว่าหลากวันนี้ใกล้เราไปต่อเรื่อยเส้น
หัวลาก
ว่าหลากไอ้พวกใกล้ไม่อันใกล้เพ่อะไรกับพวกก้า
นี่ครับเกียวต่อไปร็อกกี้195ครับ
ที่เส้น ว่าหลาก
รุดเลยรุดเดือนดีแล้ว
นั่น
ผมกลับรุดเลยออกเลย พ้นกัน พ้นกันนั่นกันแล้ว
ท่านแท่งแต่งตัวนี้
ถ่ายดูกันละคลิปกันละคลิปเลยครับ
โยนนะครับโบก้าแล้วตัวเราจะพูดไปลานรถใต้ อันนี้เร่งดี
เผื่อว่า
นี่แต่ตามกันนี้นะ95ไปเลยนะ
ท่านที่จะซื้อรถนะครับ จะได้ดูถูกนะครับว่า
ครับว่าไอ้จ้างตัวใหญ่ที่จ้างรุ่นนี้นะจ้าง
จะเอารุ่นไหน
รุ่น
แรงม้าเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวเต็มได้เลย
เหมาะสำหรับอานดินนะครับ
ต้องรอยดีต้องดีมาได้โบไปรุ่นต้องรอยอ่านมันไปวิ่งกับเปลือกเล่นไม่
แต่ว่า 195 ก็
มัน
กำลังสุดยอดเลยครับ
เล็กก็เล็กกับมวยแต่ถ้ามันกี่กลานเลยอะไรก็ปลอมันเอาเน้นไม่โตแล้ว
ประหยัดแล้วก็แรงดีคือ 195นะครับทั้งประหยัดทั้งแรงดีนะครับ
เดี๋ยวว่าแกกล้าที่ให้ปอดมันนะ
มันเรียกว่ามันไม่เอาแล้วรถเล็กกัน
ตัว 195 นี้รถ กำลังนี้เต็มเลยนะครับ6 ล้อพอดีเลยครับ
มันเล่นรถใหญ่แล้ว
แต่ที่ก้นปล้ำโยกหวงเรื่อง หลังว่าโตใช่ไหม เก็บลำโยว่าโตแล้วว่าโตก็ไล่เพลงนะวะ
ว่าโตหรือไม่ก็
มันถึงทำไปมา
6 โลแล้วนี่ต่อพวง นี่ 6โล
เดี๋ยวว่าโตแล้วเนี่ย
มัน
โอ้มันไม่ตก
ว่าโตได้เปล่าเลยก็
มัน
วิ่งว่าโตได้ดีเพราะว่า ยีเบง หมายก็
มัน วิ่งทำไปมาไม่ได้วิ่งตุ่มเม็ดก็เป็นทิพเพลงก็ว่านมายังมาก่อนนี่อยู่เนี่ยนะ
เดี๋ยววันนี้แกตั้มอยู่กับกูบ้าเลยไหม
อยู่ไหม
เนี่ยมันต่อเจ้าลง กันเตียวได้แล้ววันนี้
มัน
เปล่ากันเลยท่านว่า
เดียว เฮ้ย
เบกก้น
ไม่จำเป็น
เบาแกไม่แรง
เดี๋ยวไม่กี่เร็ว
จีบกล้องผมนี่
โอ้ วัวเยอะเลย เนี่ย195ครับ
รถมาไอ้ตุ่ม
ดังเลยนี่ รุ่นทริปนี้กันเดียวไหนดัง กันแหลกกันแล้วด้วย
ไม่ใช่กระจ้างอันนี้วันนี้ไม่อ่านเพราะมันไม่อ่านเนี่ยอย่างนี้
มัน
วันนี้ไหวหลบโจ้งหลบ
แกอาลานเนาะ
ไหวหลบโจ้งหลบไรไม่มองมันเริ่มตั้งงบได้เองได้
มัน ไม่ปื้อแกเป็นนายกแกนั่นได้เลย
ตั้งงบตั้งไอ้
มัน
ไปตั้ง หัวมาเปื้อนแล้วก็ได้ตั้งมัน
ใช่
ไปตุกก็ตรงอย่างได้เลย
อืม
ตรงอย่างไรกันแต่ก็ตรงก็ติดของมันก็ได้ตุกกัน
อืม
จ่ายผมคือกันทุกที่กลานไว้เบียดผมก็ตามท้วนพูดเลย
<laughs>
แต่ว่าต้องท้วนเราสู้เธอนะตัวนั้นใหญ่สู้ละคุณท่านนี่ตามน้อยพวกนี้ก็เวียนคุดกัน
อืม
คุดแต่บ้านน้อยเท่ากันเต็มหมดแต่บ้านตั้มคุดแต่
ครับ
ตามน้อยคุดนั่น
อืม
โอ้ป้าบอกเรามัดตัวไปนี่
ลองตั้มกันอะไรกันไม่กู้มัน
ก็ตั้มก่อนตอนแรกคุด
อืม
ไม่ตุ่มว่าตั้มคุดไม่ออกผมกันนี่มาคุด
อืม แล้วกูไป
โอ้ไม่ขึ้น แต่ก็ไม่แรงคุดไม่แรงจะปีด
พูดไม่เกี่ยว
ไอ้พวกนี้มาคุดตุ่มแต่ตั้มได้คุด ดีน้อยน้อยป่าเรียนไปโน่ มันคุดยาวแต่มันลึกนะแต่ว่ามันไม่กว้างกว่านี้
ใช่
ยาว จากนี้แบบความเล็ก แต่มันไม่
คนขับว่าไอ้ใส่สีปุ้งกีครับ คนขับหกล้อนะครับ <laughs> ตกได้ตาเปือนเลยได้ปุ้งว่าป้ามันขึ้นได้เลยตัวเดียว
มันยาวไปมากครับมัน <laughs> ส้มมันป่าตั้ง แต่นี่ก็ซื้อต้องได้ดีดิ ขึ้นเหมือนกันแหลนขึ้นแหลนลง แต่ว่าเหมือนวันนี้นี่ต้องแหลนขึ้น
ไม่กันได้ตามันจะก็งานแมวลาวเลย
ไม่แต่ว่านี่รถไปเก็บนี่
เนี่ยไม่ปื้อเลยแต่ก็มันปลื้อกันไม่ได้หนังวนแกไม่ยอม
กันไหนนี่ไม่เบื่อ
ซึ่งโม่จะก็งานกับมันไม่ยอมอยู่แล้วต้นน้ำไม่ไปกันไปนิดนึง สามเลยครับสามปุ้งกีแล้ว
ว่าได้เป็ดกันนะก้องถึงนี่ก้อง
อืม
เดี๋ยวนี้พวกรอยยีไม่เคยจ้างแล้วเราเรื่องน้อย
นั่น
ตายเลยวิ่งบอกเปิดตายเลยบ้านมาทุกคนปั๊มเองได้อย่างคนปั๊มได้รายอย่างสิบโลกรอยยี
นั่นนั่นนั่น
รอยยีอันไอ้ที่นี่ไว้
นั่น
ทุกคนปั๊มเดียวกัน
สีปุ้งกีครับ
มา ก็ต้องรุ่นขึ้น
สีปุ้งกีถ้าไม่ขึ้นขายเลยครับไม่ต้องวิ่งเลยครับ ไปน้อยจัง นี่ครับสีปุ้งกีครับ แมคโครรุ่นตั้งแต่กหลังนี่ตึ้งกลางบนนี่ปก ดูครับเจ้ากี่ปุ้งกี่ครับ เดี๋ยวแกไม่ได้จก ไม่นัดนะวะ
ผมได้ตัดเลยจนไม่เร็ว ไม่รู้แบบนี้
ด้วยเลยตัวนี้ ด้วยเลย
เดี๋ยวลุกมา อันนี้เป็นฟูโซ่165นะครับ165แรงครับ
ไม่พูดมันโง่
2 ปุ้งกีแล้วครับ
มันก็ติดกันก็แรงกันนะว่ายาว แต่มันอยู่ไม่ได้ว่าใกล้เลยว่า
เกี่ยวกันมากเนาะ
เนี่ย
ครับ เรื่องงานนี้มันจะอีกการต้อง
มา
3แล้วครับ
แต่ต้องมานะ
ใหญ่เก่งกันตัวนี้ ขึ้นตีแบบนี้กัน ได้รถเปล่ากัน
นั่นโอ้ยมันนี่เนี่ยอันนั้นเรา
บ่อลึกประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ความลึกนะครับ
แต่ก็ ละเอียดใต้ก้อน ถ้าผมไม่เลย
4แล้วครับ
ก็ เอียด มันก็
4 ปุ้งกี
ถ้า
เหมือนเดิมนะครับ
โอ้
โอ้หัวเยอะเลยครับ อัดเต็มกล่องเลยครับโอ้โห กันเร่งครับอัดเต็มกล่องไม่ใช่ดินครับ โอเคครับ bye bye ครับ อันนี้วิ่งงานเองนะครับไม่ได้วิ่งงานจ้างครับถ้าวิ่งงานจ้างไม่เขาไม่เอานะครับแบบนี้ถนนนิดหน่อยครับ ก็ใส่หกปุ้งกีน่าจะไม่เกินครับน้ำหนัก ยักษ์เขียวลงไปตักเลยครับ จัดให้ดูคลิปละคันคลิปละคันไปเลยครับ แล้วก็ดูคลิปละคันแล้วก็ตัดสินใจดูครับคนที่ว่า จะเริ่มนะครับจะเริ่มซื้อรถวิ่งดินนะครับ ดูแรงม้าดูกำลังนะครับ ว่ารุ่นไหนที่ว่าวิ่งแล้ววิ่งกับเพื่อนได้นะครับ วิ่งแล้วไม่เดือดร้อนรถแบคโฮนะครับ ถ้าวิ่งงานเองใส่3 ปุ้งกี4 ปุ้งกีก็ได้ครับแต่ถ้าว่าวิ่งงานคนอื่นนี่ก็ไม่ได้นะครับ ต้องใส่ เหมือนเขานะครับ 7-8 ปุ้งกีก็ต้องใส่เหมือนเขาครับขึ้นไม่ได้ก็ต้องดุนท้ายครับ ดูยักษ์เขียวครับ แต่ว่า195นี่นะครับทั้งประหยัดทั้งว่ากำลังพอดีเลยนะครับรถ ไม่ว่าทางไหนๆครับ195ไปได้ทั้งหมดนะครับ195นี่คือว่ากำลังเต็มสูบเลยนะครับ เพราะว่า195ขึ้นไม่ได้220 320ก็ไม่220นะครับไปพูดถึง320ไม่ได้นะครับ ถ้า195ไปไม่ได้แล้วก็220ก็ไปไม่ได้ครับ ครับใส่กี่ปุ้งกี่ไม่รู้ครับ อัดเต็มสูบเลยครับ เฮ้ย เกือบไปครับเกือบไปครับเกือบไปครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ